ต่อไปค่ะ กรกฎาค่ะ july สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในเดือนกรกฎาเนี่ย มีผู้เข้าประกวด สิบสอง คน สิบสอง เล่มเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกก่อนนะคะ คนแรกเลยก็คือกระจอกอย่างแกยังไงก็แพ้จอมมารเล่มที่สองนะคะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นเล่มต่อจากเล่มแรกเนาะ ก็เป็นแนวแฟนตาซีนะคะ ในโลกที่แบบสิ้นหวังอะไรอย่างเงี้ย เออ เนื้อหาแบบว่า คือตัวละครดูหน้าปกดีน่ารักมาก แต่เนื้อเรื่องข้างในนี่คือแบบไม่ได้น่ารักเลยนะ dark มาก น่ากลัวมากนะคะ แล้วแบบหดหู่ ค่อนข้างหดหู่สิ้นหวัง แต่ในความหดหู่สิ้นหวังนั้นมันมีความหวังอยู่นิดนึงนะคะ ซึ่งเราอ่านแล้วเราได้พลังอะไรแบบมากขึ้นจริงๆนะ สำหรับเล่มที่สองนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองก็คือความจริงเป็นสิ่งที่ตายค่ะ เล่มนี้เนี่ยเป็นนิยายแปลเกาหลีนะคะ เล่มแบบบางๆ เล็กๆ อ่านแป๊บเดียวจบนะคะสำหรับเล่มนี้สิ่งที่เราชอบก็คือเขาเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของคนอื่นนะคะ ที่แบบผ่านบทสัมภาษณ์อะคือตัวนางเอกถูกจับเข้าคุกเนาะอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนการขึ้นศาลอะไรประมาณนี้ก็เป็นผู้ต้องสงสัยเนาะเออมันก็จะมีบทสัมภาษณ์ของตำรวจบ้างทนายความบ้างรายการทีวีบ้างที่สัมภาษณ์ทั้งตัวนางเอกเองหรือตัวเพื่อนตัวคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นบทสัมภาษณ์เนาะแล้วเราคนอ่านก็มีหน้าที่ในการปะติดปะต่อเรื่องราวนะคะว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วตอนจบก็มีการหักมุมด้วยนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขสองนะคะก็คือเพียงไม่รักคุณค่ะเพียงไม่รักคุณเนี่ยเป็นนิยายโรแมนติก <laughs> ดราม่าโรแมนติกเขียนโดยคนไทยนะเออมีความหวานปนขมอยู่นะคะแล้วก็บรรยากาศแบบสวยๆอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเย็นๆหนาวๆอะไรเงี้ยค่ะก็ดีนะดีดีก็ปกติแล้วไม่ค่อยอ่านนิยายรักโรแมนติกนะคะแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้หวานเกินไปนะมันเป็นแบบชีวิตจริงๆอะทั้งหวานทั้งขมปนๆกันไปนะคะซึ่งก็เป็นนิยายรักโรแมนติกไม่กี่เรื่องนะ <laughs> ที่เราชอบนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่นะคะนับรวมเป็นหมายเลขเดียวนะคะก็คือเป็นมังงะนะคะคดีฆาตกรรมคฤหาสน์สิบมุมเล่มหนึ่งถึงสี่อ่ะสำหรับหมายเลขเนี้ยจริงๆมันมีห้าเล่มจบเนาะแต่ว่าช่วงที่เราอ่านเนี่ยเล่มห้ายังไม่ออกนะคะเป็นมังงะที่เอาเรื่องคดีฆาตกรรมบ้านสิบเหลี่ยมที่เป็นนิยายอะค่ะมาทำเป็นมังงะเออลายเส้นสวยนะคะเล่าเรื่องเป๊ะๆกับนิยายเลยนะคะแต่ว่ามีการดัดแปลงตัวละครหลักนิดหน่อยเปลี่ยนเพศจากผู้ชายเป็นผู้หญิงนะเพื่อให้มันกลมกล่อมมากขึ้นแล้วทริคต่างๆที่เราเคยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นนิยายอ่ะมันทำได้นะแต่ถ้ามันเป็นการ์ตูนเป็นหนังเป็นละครอย่างเงี้ยมันจะทำได้หรือเปล่าวะทำได้ การ์ตูนมังงะเรื่องนี้คือพิสูจน์แล้วว่าทำได้นะคะ เออ ก็แนะนำลองไปอ่านดูนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าค่ะ มีอะไรในสวนหลังบ้าน อ่า สำหรับเรื่องนี้นะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนปกใหม่ไปแล้วนะคะ เป็นนิยายแปลเกาหลีนะคะ สืบสวนสอบสวนนะ จริงๆแล้วอ่ะเรามีมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้อ่าน เออ จนแบบเขาออกปกใหม่อ่ะ เขาออกปกใหม่มาแล้วเราก็เลย เฮ้ย ฉันมีเล่มนี้อยู่ดีกว่า ก็เลยแบบกลับไปค้นดูแล้วก็ไปไล่อ่านดูแล้วก็พบว่าสนุกมากๆ สนุกมากๆค่ะ เขาเล่าเรื่องผ่านตัวละครหญิงสองคนของเกาหลีนะคะ ที่ใช้ชีวิตแตกต่างกันมาก คนหนึ่งแบบอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ สามีก็ดีลูกก็ดี มีเงิน มีบ้านหลังใหญ่ มีสวนสวยงาม ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงที่แบบทำงานแล้วก็ต้องปากกัดตีนถีบเลี้ยงชีวิตตัวเอง แล้วก็กำลังท้องด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งสองคนที่ใช้ชีวิตคนละขั้วเนี่ยค่ะ ต่างก็ต้องได้มาเกี่ยวข้องกัน เพราะเหตุการณ์ฆาตกรรมเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เออ เราย่อๆประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งบอกเลยว่าการที่เขาเขาเล่าเรื่องผ่านคนสองคนสองมุมมองเนาะ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนละฝ่ายกันด้วยนะ เออ มันทำให้เราตื่นเต้น เราอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเอาใจช่วยไม่ถูกเลยว่า เฮ้ย ฉันต้องเชียร์ใครกันแน่วะ แล้วความจริงมันคืออะไร อะไรเงี้ยค่ะ เออ ดี สนุก สนุกมากนะคะ ฉันไปอยู่ไหนมาทำไมฉันไม่อ่าน <laughs> ดูเงี้ยอ่านนานแล้ว สำหรับหมายเลขห้าของเดือนนี้ก็คือมุมมองนักอ่านพระเจ้าเล่มสามค่ะ เดือนที่แล้วอ่านเล่มหนึ่งเล่มสองไปละ เดือนนี้ก็เลยมาอ่านเล่มสามต่อนะคะ เราพบว่าพอเข้าสู่เล่มสามเนี่ย เราเริ่มเบลอว่ะ <laughs> เริ่มแบบอะไรกันวะ คือเหตุการณ์ที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าโบราณ พวกประวัติศาสตร์เกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เออ ซึ่งเราไม่ค่อยเก่งประวัติศาสตร์และไม่ค่อยรู้ชื่อตัวละครเหล่านั้นมากอะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งเราก็หลุดนะ เออ เล่มนี้ก็เลยเป็นเล่มที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่จากที่อ่านเมื่อเทียบกับเล่มหนึ่งเล่มสองนะ สุดท้ายนะคะ หมายเลขสุดท้ายก็คือเป็นมังงะนะคะ เราจะหนีตามกันเล่ม หนึ่งถึงสาม นะคะ พูดถึงผู้หญิงสองคนที่เคยรักกันในตอนที่เป็นนักเรียนนะ แล้วว่าพอโตขึ้นเนี่ยด้วยอะไรบางอย่างนะคะ สังคมเนาะ ก็เลยยุติความสัมพันธ์นั้นกลายเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนกันเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคนหนึ่งก็ไปมีชีวิตละ ไปแต่งงานไปมีลูกอะไรเงี้ยค่ะ แต่อีกคนหนึ่งก็ยังแบบยังไม่ move on อ่ะ ยังอยู่ที่เดิม แล้ววันดีคืนดีก็ทำให้สองคนเนี้ยกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เออ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ ลายเส้นก็สวยมากนะคะ สำหรับ สำหรับผู้เข้าประกวดคนนี้นะคะ เออ ถ้าจะให้เลือกนะ จริงๆ กระจอกอย่างแกยังไงก็แพ้จอมมารเนี่ย เล่มหนึ่งนี่คือเราชอบมากๆ แบบชอบมาก มากถึงมากที่สุดเลยแหละ แต่พอเล่มสองเล่มเนี้ยก็คือแบบไม่ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ก็ยังสนุกอยู่แต่ไม่เท่ากับเล่มหนึ่งนะคะ ความจริงเป็นสิ่งที่ตายก็ดี อู้ เดือนนี้แบบมีแต่หนังสือดีๆทั้งนั้นเลยอะ สำหรับเดือน july นี้นะคะ ขอมอบมงให้กับมีอะไรในสวนหลังบ้านละกันค่ะ เหตุผลเพราะว่าเป็นสืบสวนสอบสวนที่สนุกนะคะ ตื่นเต้นนะคะ แล้วตัวละครมีบทบาทที่ชัดเจน นอกจากเรื่องของการไขความลับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย เขายังแทรกเรื่องของชนชั้น ความเป็นผู้หญิงที่ถูกกดขี่ทิ้งไว้ในนั้นด้วยนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังดองอยู่นะคะ แนะนำว่าไปหาอ่านนะคะ สนุกมากๆ จริงๆเขามีซีรีส์ด้วยแหละนะ แต่ว่าเราไปดูซีรีส์แล้วสนุกแต่ว่าไม่เท่าหนังสือ สำหรับเราหนังสือมันมันตื่นเต้นกว่านะคะ สิงหาคมค่ะ เดือนแปดแล้วนะ <laughs> อ่ะ สิงหาคมมีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งหมดอยู่เจ็ดคนนะคะ ก็มาเริ่มกันที่เล่มแรกคนแรกกันก่อนนะคะ คนแรกของเดือนนี้ก็คือยักษ์ค่ะ ยักษ์เนี่ยเอ่อถ้าจำไม่ผิดอิมามุระอายะหรือเปล่านะ เป็นคนเขียนเนาะยักษ์นี่เป็นเรื่องสั้นนะคะ เรื่องสั้นหักมุมนะคะ หักมุมบ้างไม่หักมุมบ้างนะคะ เออ มีอยู่สิบเรื่องนะคะ สิบเรื่องสิบรสชาติ คือแบบจุกจุกอ่านไปแล้วคือแบบมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย <laughs> ยังอยู่ในเรื่องนี้อยู่เหรอ เรื่องสั้นที่อยู่ในนั้นก็คือแบบสนุกเกือบทุกเรื่องเลย บางเรื่องก็อ่านแล้วขนลุก บางเรื่องก็เฉยๆก็มีก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เล่มที่สอง เล่มที่สาม ก็คือคดีฆาตกรรมวัดปราสาทเงินแล้วก็วัดปราสาททองนะคะสองเล่มนี้ก็เป็นลำดับที่สี่ ลำดับที่ห้า ในชุด ฆาตกรรมในเมืองมรดกโลกของญี่ปุ่นนะเนาะ เล่มที่สี่ก็เป็นมีแต่ปลาทองเท่านั้นที่รู้นะคะ มีแต่ปลาทอง มีแต่ปลาทองเท่านั้นที่รู้เนี่ยก็เป็นนิยายที่การเล่าเรื่องคล้ายๆกับ Killing Your Friend อะเออที่ที่ของเดือนที่แล้วนะ ความจริงเป็นสิ่งที่ตายอะเออวิธีการเล่าเรื่องคล้ายกันเลย คล้ายกันมากนะคะ แต่ว่ามีแต่ปลาทองเท่านั้นที่รู้เนี่ยมันมีความเป็นแบบญี่ปุ่นเยอะเนาะเขาจะแทรกวัฒนธรรมการทำงานของมนุษย์ซาลารี่มังของญี่ปุ่นอะแล้วก็มันจะมีดราม่าเยอะนะคะ มีวัฒนธรรมญี่ปุ่นแทรกค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราชอบนะ <laughs> คือเนื้อเรื่องแทบไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ แต่ว่าเออเราค่อนข้างชอบเออแปลกเหมือนกันสำหรับเล่มที่ห้านะคะพลิกชีวิตปรสิตมรณะเป็นมังงะนะคะ จริงๆมีหลายเล่มนะ แต่เราอ่านเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วก็หยุดเลยนะคะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยเก็ตไม่ค่อยอินนะหมายเลขต่อไปสัมผัสวิญญาณสยองเออโมโนโฟเบียนะคะ อันนี้ก็เป็นมังงะเหมือนกันมีหกเล่มจบ ในเดือนนี้เราก็อ่านไปทั้งหกเล่มนะ เล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ยเราอ่านแล้วรู้สึกเฮ้ยสนุกว่ะก็เลยซื้อเล่มอื่นๆต่อมาจนถึงเล่มหกแต่พออ่านไปอ่านไปปรากฏว่าเล่มสี่เล่มห้าเล่มหกแม่งแบบออกทะเลอะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยรู้สึกเฉยๆกับเรื่องนี้ไปนะคะ ส่วนเล่มสุดท้าย Magical Girl เนาะนันทพรอันนี้ก็เป็นมังงะเนาะการ์ตูนฝีมือคนไทยนะคะ ซึ่งสนุกมากเป็นการ์ตูนตลกตลกแล้วก็แบบมีมุกแบบไทยๆอะไรเงี้ยมุกจริงๆเขาเขียนมาหลายปีแล้วนะแต่มุกตลกยังคงใช้ได้อยู่อ่านแล้วก็ยังขำอยู่นะคะเออถ้าใครชอบการ์ตูนตลกแล้วแบบที่เป็นไทยๆอย่างเงี้ยก็แนะนำนะเรื่องนี้ลองไปหาอ่านดูนะคะ เดือนกันยายนเนี่ยเราอ่านไปได้แค่ห้าเล่มนะคะ ผู้เข้าประกวดห้าคนนะคะ เล่มแรกก็คือภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกรค่ะ สำหรับเล่มนี้ก็เป็นที่โด่งดังนะ เออ ก็คือมีทั้งคนชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบนะคะ คนที่ชอบก็คือจะบอกว่าอย่างเรานับเป็นคนที่ชอบนะ คนที่ชอบก็จะบอกว่ามันสนุกอ่ะถือว่ามันกระชับ มันเล่าเรื่องแบบกระชับมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นแบบเอ่อเรียงร้อยเรื่องราวนะคะ มากกว่าเล่มบ้านวิกลคนประหลาดนะ ในเล่มนี้ก็จะมีแบ่งเป็นแบบเรื่องสั้นประมาณ สามสี่ บทนะคะ ซึ่งแต่ละบทเนี่ยสุดท้ายก็มาผูกเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วเขาก็พยายามโยงกับภาพวาดนะคะ เป็นแบบปริศนาเกี่ยวกับภาพวาดอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบนะเขาก็จะบอกว่ามัน มันเวอร์ <laughs> คือคนเขียนเขาพยายามเกินไปแบบพยายามดึงอะไรเงี้ย ดึงเรื่องให้มันเข้ากับภาพวาดให้ได้ ทั้งๆที่มันก็แบบไม่ได้ขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยนะเออสำหรับเล่มต่อไปนะคะ ก็คือคดีฆาตกรรม ฆาตกรรมหิมะพระจันทร์ดอกไม้ค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นเล่มแรกในซีรีส์นักสืบคางะนะคะ ปลายปากกาของเคโงะนะ เออ เป็นคดีแรกที่คางะยังเป็นนักเรียนอยู่ อ่า ยังไม่ใช่เป็นตำรวจเต็มตัวนะคะ ยังเป็นนักศึกษาอยู่ สำหรับเล่มนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันเข้าใจยากอะ เออ ไอหิมะพระจันทร์ดอกไม้เนี่ย มันเป็นพิธีวิธีการหนึ่งในการชงชาอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ แบบว่าการชงชา การกินชากันมันก็จะมีลำดับการจับไพ่อะไรเงี้ย ซึ่งในฆาตกรรมในในเล่มนี้นะ เขาก็เอาทริคของการชงชาหิมะพระจันทร์ดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะมาใช้ด้วย ซึ่งเราไม่ค่อยเข้าใจไง ก็เลยอ่านไปแล้วงงไป ก็เลยเป็นแบบเรื่องที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เออสำหรับเล่มต่อไปก็คือคืนมายาค่ะ คืนมายาเนี่ยก็เป็นอีกเล่มหนึ่งของเคโงะเหมือนกันเนาะอืมคืนมายาเนี่ยมีความเหมือนกับพระอาทิตย์เที่ยงคืนมากๆ <laughs> คือคือตัวเนื้อเรื่องหลักเนี่ยคือเหมือนนะคะ แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องคือไม่เหมือนกันนะ ตัวพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยเขาเล่าเรื่องผ่านมุมมองตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเอก แต่ว่าคืนมายาเนี่ยเล่าผ่านมุมมองของตัวเอกนะคะ ทั้งพระเอกทั้งนางเอกนะ เพราะนั้นเราถึงรู้ว่านางเอกมันคิดอะไร พระเอกมันคิดอะไร มันจะทำอะไรต่อไป <laughs> ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโครงเรื่องคล้ายกันมากๆเลยค่ะ ตอนจบก็ยังคล้ายกันเลย เออ หงุดหงิดพอๆกันเลยนะ เล่มที่สามนะคะ คุณป้าซานต้า คุณป้าซานต้าก็เป็นงานของเคโงะอีกแล้วนะ เออ เดือนนี้อ่านของเคโงะเยอะเหมือนกันเนาะ คุณป้าซานต้าเนี่ยเป็นนิยายภาพนะคะ ก็เป็นนิทานภาพ เออ มีภาพประกอบทั้งเล่ม แล้วก็เป็นสีสีทั้งเล่มเลย พูดถึง เอ่อ การตั้งคำถามว่าถ้าซานตาคลอสไม่ใช่คุณลุงตัวกลมหนวดยาวสีขาวใส่ชุดแดงแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นผู้หญิงทำได้ไหม เออ ก็เป็นการตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆที่มันไม่เคยไม่เคยมีมาก่อนนะคะ แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องความเท่าเทียมทางเพศแล้วก็ความหลากหลายด้วยนะคะ สำหรับเล่มสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ก็เป็นมังงะนะคะ ซาสึกิจอมโกหกผู้มองเห็นความตายเล่มสี่ ก็สนุกตามมาตรฐานเรื่องของเขานะคะ แต่ว่าเนื้อเรื่องหลักมันก็ไปไม่ถึงไหนแล้วรู้สึกว่ามันจะออกทะเลด้วยนะ อืม โอเค มา มาเลือกกันว่าใครจะเป็นที่สุดของเดือนกันยายนนะคะ สำหรับเราหรอ ตัดหิมะพระจันทร์ออกไม้ออกไป ตัดซาสึกิออกไป โอเค ให้คนนี้ภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกรค่ะ เหตุผลเพราะว่ามันสนุกนะ คือจริงๆ อย่างคืนมายาก็สนุกเหมือนกันนะคะ คุณป้าซานต้าก็ดีอ่ะ โอ้ ก็แบบ ก็ดีอ่านแล้วมันแบบชุ่มชื่นหัวใจมันได้อะไรกลับไปดีนะ แต่ว่าภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกรเนี่ยมันสนุกแล้วกันเนาะ อ่านแล้วมันแบบเฮ้ยตื่นเต้นแล้วอยากจะอ่านต่อ ทำให้อ่านจบได้ภายในหนึ่งวันเลยค่ะ ใครที่ดองไว้ก็เอามาอ่านนะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าด้วยความที่แบบเล่มนี้มีคนชอบเยอะเนาะ พอมีคนชอบเยอะปุ๊บ คนที่ยังไม่ได้อ่านเขาก็เลยมีความคาดหวังว่ามันจะสนุกมากๆแน่ๆเลยอะไรเงี้ย แต่พอถึงเวลาถ้าอ่านจริงแล้วมันอาจจะไม่ตรงจริตกับคุณก็ได้นะคะ เออ ดังนั้นก็ลองฟังหูไว้หูแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าจะให้รู้ว่ามันสนุกหรือหรือไม่สนุกเนี่ย คุณก็ต้องลองอ่านเองจริงว่า เหลืออีกสามเดือนนะคะ มา มาต่อกันที่เดือน ตุลาคมกันเลยค่ะ ตุลาคมนี้เราอ่านไปแค่สามเล่มเองใช่ไหม เออ ก็มีผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนะคะ ก็คือขอเชิญคุณมาชมห้องสะสมอวัยวะของคุณนะคะ โดยคริสคาร์เตอร์เนาะ เป็นนักสืบซีรีส์นักสืบโรเบิร์ตฮันเตอร์นะคะ ก็เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนแบบ ตะวันตกนะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นแบบฆาตกรต่อเนื่องอะ แล้วแบบมีความคือเดือดมาก คือทางตะวันตกเขาจะชอบแบ่งเป็นบทเล็กๆสั้นๆเนาะ แบบบทหนึ่งมีความยาวตั้งแต่หนึ่งหน้าจนถึงห้าหน้า นั่นหมายความว่ามันตัดสลับฉากได้แบบเร็วมากนะ <laughs> เร็วมากแล้วก็แบบสนุกอะตื่นเต้น เออ เล่มนี้นี่คือตื่นเต้นแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นฆาตกรต่อเนื่องเนาะ มันก็เลยเน้นเรื่องแบบการสืบอะ สืบแบบฉุบฉับฉุบฉับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีดราม่าเท่าไหร่นะคะ มาผู้ประกวดหมายเลขสองนะคะ ก็คือ เป็น เป็นมังงะนะ ความคนที่เธอปิ๊งความจริงไม่ใช่ผู้ชายค่ะ อ่ะเล่มนี้เป็นมังงะนะคะ ก็เป็นแบบวัยรุ่นเนาะ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย เออ ภาพสวยลายเส้นสวย แล้วก็เป็นภาพสีแบบที่เราชอบอ่ะ เออ ก็อ่านแล้วรู้สึกชิล รู้สึกสบาย แล้วรู้สึกแบบอมยิ้มนะคะ นี่ก็เป็นมังงะอีกเล่มหนึ่งที่ทรงอิทธิพลกับเราพอสมควรเลยนะ มาเล่มสุดท้ายของเดือนตุลาคมค่ะ ก็คือ Home Before Dark นะคะ ดึกแล้วอย่ารีบกลับบ้านค่ะ Home Before Dark เนี่ยมันเป็นนิยายผีบ้านแล้วกันนะ เออ มันมีความเป็นแบบเออลึกลับสืบสวนสอบสวนในบรรยากาศที่มันเป็นบ้านผีสิง บ้านโบราณแบบของฝรั่งอะทางแบบเก่าๆอายุเป็นร้อยๆปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์แบบ Hill House อะเออ แนวๆนั้นนะคะ แล้วก็แล้วมันก็จะมีเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องผีสลับกับสิ่งที่นางเอกกำลังจะไปค้นหาความจริงอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าคนที่ชอบผีนะ ชอบแบบบรรยากาศสยองขวัญเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็น่าจะชอบเล่มนี้นะคะ ที่สุดของเดือนตุลาคมนะ <laughs> ก็ ชอบทั้งสามเล่มเลยนะ ชอบมากๆเลยด้วย Gallery of the Dead ก็คือดีอ่ะ อ่านแล้วตื่นเต้นอ่ะ คนที่เธอปิ๊งก็อบอุ่นหัวใจอ่ะ อ่านแล้วฟู Home Before Dark ก็ดี สนุก อืม ติ๊กตอก ติ๊กตอก งั้นเราเลือก Home Before Dark แล้วกันค่ะ <laughs> เหตุผลที่เราเลือกเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันสนุกเนาะ มันถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นแบบนิยายนิยายมีแบบเวอร์ไปนิดนึงนะคะ แต่มีตัวละครบางตัวที่เราไม่ค่อยชอบแบบว่าใส่มาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนกันนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจ เอ่อ สามารถพาเราอินไปได้อยู่นะคะ ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะอ่านดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าอ่านเถอะ อ่านเถอะ สนุกค่ะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยก็มีคนเข้ามาประกวดอยู่ หก หมายเลขนะคะ ก็เริ่มกันที่หมายเลขหนึ่งนะคะ ก็คือแดงดุจเลือดเนาะ หมายเลขสองเป็นขาวราวหิมะนะคะ และหมายเลขสามคือดำดั่งไม้มะเกลือนะคะ ทั้งสามเล่มเนี่ยเป็นนิยายชุดเนาะ เออ ก็ตัวเอกในทั้งสามเล่มเนี่ยคือตัวเดียวกันเลย เป็นคนเดียวกันนะคะ ซึ่งก็คือลูมิกินะคะ ลูมิกิเนี่ยเป็นเด็กสาวม.ปลายนะ คำว่าลูมิกิเนี่ยในภาษาฟินแลนด์มันแปลว่าสโนไวท์นะคะ แต่ว่าลูมิกิในเรื่องนี้จะเป็นสโนไวท์ที่เป็นด้านมืดนะ มีความ dark นะคะ มีความแบบแต่งชุดดำทะมึนขวางโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลูมิกิเนี่ยก็จะต้องไปเกี่ยวพันกับ สืบคดีนะคะ ไขปริศนาต่างๆ พร้อมๆกับการเติบโตของตัวเองนะคะ ต่อไปหมายเลขสี่นะคะ เป็นมังงะนะคะ ชื่อว่าฝ่าปริศนาตะลุยโลกเบื้องหลังนะคะ ในเดือนนี้เราอ่าน เล่มหนึ่งถึงเล่มเจ็ดนะคะ ตอนนี้เนี่ยภาษาไทยก็มีอยู่เจ็ดเล่ม <laughs> เนาะ เออ ก็มีอยู่เจ็ดเล่มละนะคะ เล่มแปดไม่แน่ใจว่าออกมาเมื่อไหร่เนาะ ไขปริศนาในโลกเบื้องหลังเหมือนเป็นโลกคู่ขนานที่แบบมีสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดสยองขวัญเป็นเรื่องเล่าตำนานเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของญี่ปุ่นนะ หมายเลขห้านะคะ Virgin Road นะคะ เล่มสี่อ่ะ เอ่อ อันนี้ก็เป็นเล่มต่อมาจากเล่มที่แล้วนะคะ สำหรับเล่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะคลี่คลายปม อะไรต่างๆได้มากขึ้น แล้วก็เหมือนจะเป็นจุดจบของภาคหนึ่งไปสู่อีกภาคหนึ่ง เออเรามีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ ความแบบเบาๆอ่ะมีมุกตลกมีแบบเป็นเป็นความผ่อนคลาย เพราะว่าตัวละครในเรื่องเขาไปพักร้อนกันอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนมีเนื้อเรื่องเบาๆมาเบรกเนื้อเรื่องที่มันหนักๆประมาณนี้นะคะ และเล่มสุดท้ายนะคะ ผู้เข้าประกวดสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ก็คือหยดฝนกลิ่นสนิมเล่มสองค่ะ อันนี้ก็เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนของไทยเนาะ เขียนโดยคนไทยนะคะ ในเรื่องสนุกเลยแหละนะคะ เป็นภาคที่เป็นคดีหลักของเนื้อเรื่องแล้วนะคะ ก็เข้มข้นนะคะสำหรับเดือนนี้เนี่ยนะไม่ยาก <laughs> เลือกไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าสามเล่มแรกเนี่ยแดงดูดเลือดขาวราวหิมะดำดอกไม้มะเกลือเนี่ยคือเราไม่ชอบเลยนะ ตัดออกไปได้เลยนะคะ ตัวมังงะก็ดีนะ แต่อยู่ในระดับหนึ่ง Virgin Road ก็สนุกนะคะ แต่ว่าที่เป็นที่สุดของเดือนนี้นะคะ ก็ต้องยกให้หยดฝนกลิ่นสนิมเล่มสองนั่นเองค่ะ มาถึงเดือนสุดท้ายแล้วนะคะธันวาคมนะ เดือนนี้เราอ่านไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะแปดคนแปดหมายเลขนะคะ หมายเลขหนึ่งก็คือการปฏิวัติเวทมนต์ขององค์หญิงเกิดใหม่กับยายคุณหนูยอดอัจฉริยะนะคะ ก็เป็น light novel เนาะเราอ่านสองเล่มไปเลยนะคะ มีเล่มหนึ่งและเล่มสองแล้วก็ยังไม่จบนะ ยังมีเล่มสามต่ออีกนะคะเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกิดใหม่ต่างโลกนั่นแหละนะคะ คือตัวเองอะหลงไหลในเวทมนต์แต่ว่าดันเกิดมาไม่มีเวทมนต์เออ ก็เลยจะต้องมีการปฏิวัติเวทมนต์เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ มีการต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์กัน แล้วก็การปฏิวัติกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ สนุกสนุกเบาเนื้อหาค่อนข้างเบาเลยนะคะ เล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ย คือไม่ใช่เบาแค่เนื้อเรื่องนะ การเล่าเรื่องเงี้ยค่ะตัวละครจะมีตัวละครที่มีมุกตลกอยู่อะไรเงี้ย อ่านแล้วมันเออก็ค่อนข้างผ่อนคลายดีนะคะ แล้วตัวละครเอกทั้งสองคนก็มีเอกลักษณ์มากนะคะ หมายเลขสามหมายเลขสี่นะคะ มิเอรุโกะจัง ใครว่าหนูเห็นผีนะคะ อันนี้เป็นมังงะนะ เล่มแปดและเล่มเก้านะคะ ก็สนุก <laughs> สนุกตามสไตล์ของการ์ตูนเรื่องนี้แหละ การ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กมิเอรุโกะเนี่ยที่มองเห็นผีนะ แต่ว่าพยายามเสแสร้ง <laughs> พยายามหลอกผีว่าฉันมองไม่เห็นนะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผีเนี่ยเขารู้ว่าใครที่มองเห็นเขาก็จะแบบปรีเข้าไปหาไปทำร้ายบ้างไปขอส่วนบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวมิเอรุโกะจังเนี่ยเขาเขากลัวผีเลยก็เลยแบบ เห็นผีแหละ แต่ก็ทำเป็นว่ามองไม่เห็นอะไรประมาณนี้ก็เป็นการ์ตูนตลกนะเราว่า <laughs> แล้วก็มี service เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีความแบบต่อไปนะคะ หมายเลขห้า หก เจ็ดนะคะ ก็คือลิงสี่ศพห้าเด็กหกค่ะ ซีรีส์นี้นะคะไม่น่าเชื่อว่าเราอ่านจบภายในเดือนเดียวเลยอะทั้งสามเล่มอะเพราะว่ามันสนุกมากนะคะ ลิงสี่ศพห้าเด็กหกเนี่ยเป็นตำรวจที่ต้องสืบหาฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งไอ้ฆาตกรต่อเนื่องไอ้ โฟร์ เอ็ม เค เนี่ยเป็นคนที่โหดเหี้ยมมาก แล้วก็ฉลาดเก่งนะคะ มีการวางแผนคือแบบมี เอ่อชิงไหวชิงพริบกันระหว่างตัวฆาตกรกับตำรวจที่สืบสวนสอบสวนนะคะ ทีนี้เนี่ยความสนุกของมันไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องที่เข้มข้นนะ ความแบบพลิกไปพลิกมาคือเราเดาอะไรไม่ได้เลยนะคะ เราเชื่อใครไม่ได้เลยดีกว่า <laughs> สักคนในเรื่องนี้นะ เออคือแบบเอ้ยมัน spoil ไม่ได้วะเออพูดเยอะไม่ได้อะแต่ว่าเล่มสี่เล่มห้าเล่มหกเนี่ยเสน่ห์ไม่เหมือนกันด้วยนะ เล่มสี่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเล่มห้าก็ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งแล้วเล่มหกก็คือแบบอีกอย่างหนึ่ง <laughs> มันไปกันใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบพลิกไปพลิกมาจนเราแบบว่าอะไรกันแน่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออใครดองอยู่ลองหยิบมาอ่านนะ แต่ว่าขอเตือนว่าถ้าใครจะอ่านเนี่ยหาเวลาว่างก่อนนะคะ เพราะคุณจะรู้สึกแบบวางไม่ได้อะอืมเล่มสุดท้ายนะคะ หมายเลขสุดท้ายหมายเลขแปดนะคะ ก็คือเพชรพระอุมาเล่มที่หนึ่งค่ะไพรมหากาฬค่ะสำหรับเล่มนี้เราฟังเป็นหนังสือเสียงนะคะ ก็ฟังผ่าน Storytel เนาะใช้เวลาฟัง เก้า ชั่วโมงนะคะ ก็คือฟังในช่วงที่เราขับรถไปทำงานอะวันละไปกลับวันละชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ แปดเก้า วันก็จบละนะเพชรพระอุมาเล่มที่หนึ่งไพรมหากาฬเนี่ยเราเคยอ่านแล้วนะคะ เมื่อหลายปีที่แล้วแล้วก็อ่านสองรอบแล้วด้วย แล้วมาฟังครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นรอบที่สามนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นรอบที่สามแต่ก็ยังสนุกนะ มันมีสิ่งที่แบบเอ้ยมันสนุกอ่ะคุณคนเขียนอ่ะคุณพนมเทียนคือเขียนดีมากนะคะ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่เราไม่ค่อยสนุกไปด้วย ก็คือเรื่องมันเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์เนาะเออมีการยิงสัตว์เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นแบบคนรักสัตว์ไงเออรู้สึกสงสารอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็นั่นแหละเนาะเรื่องมันแบบเกิดขึ้นตั้งแต่หลายๆปีหลายสิบปีที่แล้วอะซึ่งช่วงนั้นการยิงป่าเข้าป่าล่าสัตว์อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นค่านิยมของคนยุคนั้นเนาะอืมก็พยายามจะไม่ตัดสินนะคะ ตัดเรื่องประเด็นเรื่องการล่าสัตว์ออกไปที่เหลือคือสนุกละนะเออก็ถ้าใครยังไม่เคยอ่านเพชรพระอุมาเราก็แนะนำนะและถ้าใครที่ยังไม่ได้อ่านจะไปลองฟังดูก่อนก็ได้นะคะอยู่ใน Storytel ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีกี่เล่มแล้วนะคะเออแต่ก็แบบลองลองฟังดูนะสนุกนะมาเข้าสู่ช่วงการตัดสิน <laughs> การคัดเลือกนะในเดือนนี้ค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าเราชอบเกือบทุกเล่มเลยนะตัดมิเอรุโกะจังออกไปก่อน ตัดเพชรพระอุมาออกไปก่อนแหมก็เหลืออีกไม่กี่เล่มเนาะเราให้ลิงสีแล้วกันค่ะ ผู้ชนะในเดือนธันวาคมนะคะก็คือลิงสี่ค่ะอ่าจริงๆแล้วลิงสี่เด็กศพห้าเด็กหกเนี่ยก็คือสนุกเหมือนกันทุกเล่มเลยนะแต่ว่าเราให้ลิงสี่ก่อนเพราะว่าเป็นเล่มที่กระตุกเรามากที่สุดอะแบบทำให้เราอยากจะอ่านต่อมากที่สุดเลยนะคะทีนี้เล่มศพห้าเด็กหกเนี่ยมันก็ยังสนุกอยู่ก็จริงแต่ว่าพอเราอ่านต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราเริ่มล้าเนาะเล่มเด็กหกก็เลยจะเป็นเล่มที่แบบเราอ่านช้าที่สุด <laughs> รู้สึกแบบไม่ไม่ได้ตื่นเต้นเท่ากับเล่มลิงสี่นะคะนะเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกให้ลิงสี่เป็นที่สุดของเดือนนี้ค่ะ และแล้วเราก็ได้ผู้เข้ารอบ top สิบสอง ของปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ รายชื่อดังต่อไปนี้เลยค่ะ สิบสอง เล่มที่เราเลือกมานะคะ ก็เป็นที่สุดของแต่ละเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือก top สาม อีกทีหนึ่งนะคะ คิดว่าน่าจะต้องเป็นคลิปหน้าแล้วแหละ คลิปนี้เราไม่ไหวแล้วนะคะ ใครคิดเห็นเป็นยังไงบ้างชอบหรือไม่ชอบเล่มไหนอะไรยังไงนะคะ หรือว่าคิดว่าเล่มไหนควรจะได้ไปตอบมากกว่านี้นะอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ โอเคค่ะ อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะว่าทั้ง สิบสอง เล่มนี้เป็น สิบสอง เล่มที่เราเลือกมาด้วยความอคติส่วนตัวนะคะ ก็คืออ่านแล้วชอบนั่นแหละ รู้สึกว่ามัน spark joy มันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบ เฮ้ย มันเป็นประกายแล้วมันกระตุ้นหรืออะไรบางอย่างกับเราเงี้ย เราก็เลยเลือก สิบสอง เล่มนี้มานะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าหลายๆเล่มที่เราไม่ได้เลือกมามันไม่ดีนะ มันแค่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะตอนนั้น ในเดือนนั้นมันอาจจะมีคู่แข่งที่เยอะกว่าอะไรเงี้ยเขาเลยถูกปัดตกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า นี่ก็เป็นความเห็นของเราเพียงคนเดียวนะคะ ไม่ได้การันตีว่าเล่มไหนจะดีหรือไม่ดีนะ คือรสนิยมของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ